นักเดินทางสองคนอยากจะข้ามไปเกาะสกีบิดดี้แต่พวกเขาต้องเจอกับเวลึกขวางทาง ด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาเริ่มสร้างสะพานขึ้นมาและทำงานหนัก เมื่อเห็นความคืบหน้า ความมุ่งมั่นของพวกเขายิ่งเพิ่มขึ้น จนในที่สุดก็สร้างสะพานได้ถึงครึ่งทาง พวกเขาจึงยิงพลุเพื่อส่งสัญญาณให้คนในหมู่บ้านรู้ และนั่นเป็นจุดที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มมีความหวังกับพวกเขา ไม่นานนักสะพานก็ถูกสร้างเสร็จ พวกเขารอพายุฝนฟ้าคะนองที่กำลังจะมา ชาวบ้านรีบหนีไปหาที่หลบยกเว้นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ขณะที่ลมเริ่มแรงขึ้น ผ้าใบถูกกางออกและด้วยพลังของพายุสะพานถูกยกไปทางเกาะสกีบิดดี้ ทั้งสองรีบวิ่งข้ามไปทันที แต่ดันเกิดฟ้าผ่าลงบนสะพานทำให้ไฟลุกไหม้พร้อมกับเชือกที่เริ่มขาดออก เด็กผู้หญิงรีบวิ่งเข้ามาช่วยดึงเชือกไว้ แต่แรงของเธอยังไม่พอจึงทำให้สะพานเริ่มพังลงไป โชคดีที่ชาวบ้านคนอื่นๆ ก็พากันออกมาช่วย เด็กผู้ชายคนแรกกระโดดไปถึงเกาะสำเร็จ เขาหันกลับไปช่วยเพื่อนของเขา แต่จังหวะนั้นเองที่ชาวบ้านไม่สามารถยื้อสะพานไว้ได้อีกต่อไป และเพื่อนของเขาต้องถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง